เล่นอะไรกันจ๊ะสาวๆ ฮะ เล่นอะไรกันจ๊ะ
โอเค
ฮะ
แม่มาเลย
เนี่ยจะลงไปส่งของอยู่ลูก ใช้ ฮะ
อยู่บ่อยเขาเห็ดปุ๋ยเลย
เฮ็ดหยังกันนี่ ฮะ สวัสดีป้าดุกนี่
ไปดี
สวัสดีเลยสบายดี ทักทายสบายดีเด้อป้าดุงเด้อพบพ้อกันอีกแล้วก็สมัยน้องนี่นี่ คือเก่า
บ้าแล้วแม่เขาเลย
ต้องไปต้องต้องไปอันนี้เอาเครื่องไปไว้ ไม่ได้กินแล้วลูกละ อืม มาแจ๊ะ สบายดีป้าดุงกันจ้ะ สบายดีก้อนคำอยาก อันนี้ว่าเพิ่นดึงเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะสาวน้อยเพิ่น มาแต่ แม่ ขอบ่ขอบ่ ขอให้ให้น้องแน่ลูกหลานให้น้องแน่
น้องมาขอบใจ
เอาน้องขอบให้น้องน้องก็ขอบใจแหละเนาะ ให้ค่ะน้องรู้อ่ะ
ขอบใจก่อน
เอาเอาไปให้น้องกันได้เนาะยื่นให้กันเลยเพิ่นทางเพิ่น
มาขอบใจก่อน
ขอบใจลูกยกมือขึ้นแหมน้องขอบใจเด้เด้
เอากินน้ำกัน
ใจ แซ่บบ่ลูก แซ่บอีดาแซ่บบ่ อือเป็นหน้านั่นแท้นี่ บ่ สบายดีพี่เบล นี่สบายดี มื่นนะลูกระวังมื่นเด้อ มีน้ำบ่หั่นน่ะ ฮะ
บ่มี
มีบ่
บ่มี
มันเป็นได้ไรลูก มันชม <laughs> ชม ชมหมดเลย เนอะ
ตามหาหูเงื่อน
ตามหาถูเพื่อน เออ
มันจะเลื่อนแหก
มันได้มื่นบ่มีน้ำบ่
โอ้ยบ่มือนะ แม่
แม่แม่ถูบ่
ยำ
แม่ถูน้ำ
เนี่ย
อืม
น้ำ
น้ำ
เดี๋ยว
ฮะ
อันนี้แซ่บกว่า
มันแซ่บกว่าบ่
ขอบใจก่อน
ใจ นี่น้องไม้น้องไม้ทางนี้
นี่แกเองเลย
ฮะ
นี่แกเองสุด
เอาเขียวเห็นได้แล้วบ่
ก็แหมเลย
ฮะ
แหมเลย
เขียวเห็นด้วยแล้วบ่เห็นเห็นกาบมันหน่อยนะลูก
เห็นกับ
แม่น
อ่ะ
โอ้ แซ่บบ่บัดนี้ ไม่ได้สมบ่ ไม่ได้สมติลูก เออ แซ่บ
เรากินต่อมา
เช้า
มาเห็นเนาะ
เฮ้ยอยู่นอกบ่ อยู่นอกปะลูก ค่ำมืดแล้วนี่นะหกโมงแล้ว นั่งลงกินก็นั่งลง อืม
หนูสิตักเพื่อนติ
ยูมีบ่
ก็มีมีแล้ว
มีแล้วเพิ่งบ่มี บ่มีเนาะ
นี่แต่มุนอีกแล้ว
มีแต่หมดเนาะ
ป้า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 
เลยเอามากินเนาะมากินมากิน นี่จะมาคนเป็นคนแบบว่ากินหมากไหม้แล้วเพิ่นน่ะกิน ถือมาถือมา มาถือมาถือมาพี่ ไม่เห็นเจ้ามากินแม่ก็ได้ซื้อมา หมากเงาะหมากส้มหมากโมหมากแตงโมเพิ่นกินกิน
อะไร
อ่ะแกะกิน อ่ะเก็บไว้
อ้าว ป้าแก
แม่แกะให้บ่
ป้าหนองหวาน
ฮะ
หนองหวาน
อ่ะเหรอ มันก็มีหมากหวานหมากส้มแล้วอ่ะ เอาลูก
มาอ่ะ
มันมันชื่อก็กินอีกได้ <laughs> แบ่งกันกินเด้อ
น้องเปรียบกินหรอก กูกัดหรอก
เฮ้ย การเลือกเอาตัวบอกกัด
เอาให้เบิดไปเปล่าเอ้ามันเบิดเลยเอาเบิดกระถิ่มไม่ถิ่มใส่กาบมันนี่ นี่ใส่กาบมันนี่ เอ้าเจ้าบ่กินบ่ หืม
อืม
แซ่บบ่แซ่บ อืม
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 ป้า
โดย
แต่อะไรมันสับ
แซ่บบ่
ป้า
โดย ใช่คือการบ่ลูก อืมเดี๋ยวคนแซ่บไป นี่กินหมากไหม้
หายเจ้าไปเจออีกสอง
ฮะ มีสาวซื้อมาเลยนี่ สาวซื้อมา อยู่ในตู้เย็นแม่นบ่
อะไร
ขนมนี่ ฮะ เบลจะว่าป้าซื้อมาเด้ป้าบ่ได้ซื้อ
มันเป็นมีอ่ะ เป็นตลาดมากเหรอ
พาแม่จะ ไปซื้อของได้ไปหิวของให้แม่เจ้า
ก็ ทำตลาด
อ่า เอาตลาดขับไปหาอะไรกิน
เขาได้ยินอยุเสียงก็จะมาเจอยินเคยยินอยุ
อยากกินบ่
อืม
กินมาก
ให้มากิน
ป้าเลยบอกกินบ่
หืม ขอบใจแม่ดิ
ใจ
ใจทางนี้
เอาแล้ว
ถ้า
บ้า
ถ้าสาวลำยอง
แม่
หืม
มา
เกือบขาดเลยไปหาไปไปหาใจเกือบนะ แม่นยังหนูแม่นยัง อยากอะไร
เนื้อ
ขนมอ๋อ วนวนวน คือเอื่อยบ่ เห็นได้เห็นคือเอื่อยเห็นได้คนใด ตามเอื่อยเห็นได้ วินหัวได้ป่านไหม ให้วินหัวได้ เหมือนติ้วติ้วอยู่ โอ้ เห็นไอ้น้องเห็นตามนะ เออแม่ลงไปเอาเครื่องลงไป เอาขนมลงไป ขึ้นมานะขึ้นมารับลูก โอ้ร่มหันร่มดีๆฮะลุกบันนี้ลุกลุกคนสวย
เดี๋ยวใครบอกกิน แม่บอกกินนะบ่ อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
ยังห้องบ้าน
<laughs> อ๋อเมื่อบดก่อนค่อยจัดการ
แม่ แม่
ฮะ
กินขนมมาเลย
เข้าไปในห้องบ่
เอาให้เธอมา
พ่อ พ่อ
ฉันมีสองเครื่องนั่นล่ะ
แม่พ่อ
โดย เชื่อมเชื่อมต่อเครื่องหนึ่งโดย
พ่อเนาะ
พ่อใส่ตกแน่ๆลูกล่ะ ตกได้ลูก เดี๋ยวเจ้าชีอันเกิบใหญ่นะมันเดี๋ยวมัน ขีดลงพุ่นนะฮะร่มนะหันขึ้นมา
นี่บ่ใส่บ่ใส่เกิบเอ้ย บ่ใส่
เดี๋ยวเกิบอยู่แล้วแต่มันเกิบมันใหญ่ได้ลูก ใหญ่เดี๋ยวมันสิตก ให้เกิบแต่อยู่ใส่ซะ ตกลงไปเอาแหละ เดี๋ยวจะเอาเกิบใส่เกิบเอ้ยลงไปเอาเกิบสะเบาะ
เกือบตกจริงนั่น
เฮ้ย หมอน้อยๆนี่เบิ้ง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  นี่เจ้าบ่คิดว่าเจ้าสิหัวรัวลงพุ่นบ่ <laughs> เอ้ยเฮ็ดแบบนั้นเพิ่นสิครึ่งได้นะคางนึงอยู่ไส
แล้วจะหัวปะ ป้าผมข้าหัวไปแล้ว
ลงซาเลยลูกหลานสิเมื่อแล้วแม่ขึ้นมาก็รับมาเลยได้อนี่
ไม่มาอ่ะ
บ่
แม่กุ๊ก
หยังลูก
กุ๊ก
ยุงกบโอ้ยยุงกบตายุงกบ
กิน
ยุงกบตีนเฮ้ย
กินอาบน้ำแล้วล่ะจะเข้ายังไม่ได้อาบน้ำซ้ำกินเนี่ย
เฮ้ย
กิน
ตีนเฮ้ย
ต้องเข้าถ้าอาบน้ำซ้ำ
ตัวบอาบเนาะ อยู่ยังบ่อาบ เนาะนี่เราอยู่เนาะ เปลือกมันลูกอันนี้นะ เปลือกมันอันนี้นะ ใช้ยุงกัดใส่ยุงนะ ยุงกัดใส่ ฮะ สองแสนแปด สองแสนแปดสิบ แม่นก็ซื้ออันกยสิบห้าใหม่พร้อม
ป้าจี
ไหนดู หมักลิ้นจี ว้าว ว้าวกินบ่ อ่า รวมกันนะเออ เอาเห็นหมูมีเดี๋ยวก็ต้องมีได้บ่เนาะเลย
นี่
ไม่ใช่ว่า เรากินยังกันนะ กินยังลูก เออ ไปไปทำเอ่ยไปเอ่ยจะกินยังกัน เจอสายกินครับโอ้ น้องข้าวมือของข้าว เลยเลยเลยแป๊บนึงมันเจ้าให้ มันเป็นได้มันจำอะไรบ่ บ่บ่ไม่ซักให้บ่ อ่ะตุ๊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  อ่ะอันนี้กินนี่ดอกโอ้ยเนาะของมักเพิ่นได้นี่นะ คำใหญ่เพิ่นบ่ แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ อ้า ไม่ทั้งมือเอาเอาเอา โอ้ เออ ได้สิเป็นหยัง ใช่มันมันยืมมาคืนนี่แหละ ช้าช้าเอาอันนี้นะช้า อันก็ยอสิบห้ามาลองใส่มั้ยค่ะ มาลองทองทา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 มันบางๆ ยุงตอมนี่ เป็นครีมโลชั่น บวกมีจากกับตักนะลูกเนาะ
ชิม
อืม อะไรอย่างเลย ใช่ใช่ใช่ ใช่แบบข้างนอกเสื้อผ้าไม่ได้มีเสื้อผ้าใส่
เรื่องตีหน่อยอะลูก กอยสิบห้า
อืม ยุงมากัดได้ อีด่าเบิ่งเป็นชักหาดูมาโอ้ยเห็นปลาดุกเห็นก็ชกกระปุกแท้เลยนี่
อืมมานะ
<laughs> ยังปูดปูดอยู่ มันได้กินนี่หรอกห่วงได้มึงนี่ ห่วงในสาวมึงนี่ แซ่บบ่นั่งเย็บเจือแน่นั่งอ่ะขาปังช่างอยู่นี่ นั่งเย็บเจือได้นั่งน่ะ ปลาชุแม่นบ่แม่นปลาชุได้น่ะ นั่งงามๆในนั่งน่ะ นั่งงามในนั่งน่ะ นั่งเป็นเพียบพร้อมเย็บเจือแน่นั่งน่ะ
ลูกมาเล่นนี่ลูกไปกินน้ำปลาลูกไปนี่ขี้แม่น่ะนี่ขี้แม่
โคตรดอก
ไอ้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  ไอ้
ไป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 
อยู่เอ้ยมันไม่อยู่
แม่เบิ่งเบิ่งแม่เช็ดนี่ก่อนเบิ่ง
เบิดได้นี่เบิดได้นี่ เอามา กินมาลูก
No.
บ่ค่อยกินยังเป็นชิ้นเป็นอันหรอกเพิ่นน่ะ
แม่
หืม
เดี๋ยว No. เดี๋ยวแม่
หืม อ่ะวิยามันคำไหนเมื่ออาบเพื่อนเฮา
โอ้ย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 
หืม
โอ้ย
แล้วก็พวกขังไหนน้ำปลาลงมาอีกเนี่ย เอาเกิดมาให้เอ้ยบ่ลูกโอ้ยขอบใจลูกเด้อ ขอบใจนี่เกือบเอ้ยนี่เกือบกินได้นี่ นิ่ง เออนั่งกินกับมึงเนี่ย เฮ้ย เลย อ่ะหมุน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 โอ้ย ใช่ อ่ะหมุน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  อ่ะเดี๋ยวลบไหมลูกลบแล้วหาลบลบเซเซ มีการเซ มีการเซ บ่วงมีกันอ่ะบ่วงตักที่ละลูกนี่บ่วงนี่บ่วงนี่ ตายเจ้าก็ได้ ป้าลุงบ่อยากน้ำซ้ำเห็ดกะ
แม่
เฮ้ย น่าก็นั่งขี่มือเจ้าเนี่ยนะลงไปนะ
นี่นะคะ
กินก็เก่งอ่ะมันสินั่นคุยคิวกับหมู่ไปสั่ง
ให้ได้ฉันนี่คุณจะให้
ฮะ
ให้ได้ฉันนี่นะคุณเอา
ยันแมน นี่โอ้ เอาโต๊ะพื้นอ่ะ
คุณเขาได้นะนั้น
เนาะอยู่
นี่
เออ
นี่
ว่าเอื่อยได้
สาวเด้ ข้าวเดียว
อย่าพอได้ว้าวทิมเทปเอ้ย มอนี่แม่
คนกินได้ไม่รู้จำเก้า
เอ้ย เนาะ เออน้องบอกว่าทิมทิมบ่ทิม
แม่ ว่า
นี่ว้าวบ่นี่นะ
ปะเทียนตอนคืนหนังแหละ
มาพี่ตัวนี้
ให้ห้องลูกที่หลาน
อืมเช้าเช้าพากันดินยังไง พากันดินยังลูก ใช่ไหมใช่ไหมอีก เลย ปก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  ปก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  นะมาอิ่มได้แม่จะไม่กินมาให้แม่กิน เลย อุ้ย อย่าแย่งกัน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  นี่จะแย่งของน้องไว้แบบต้องคออะไรน้องมาชิมแย่งโดนน้ำมันตาย แม่บอกบอกเคยจำ เอา กิน อู้อร่อยจังเลย แซ่บบ่ แซ่บแห้งดิ อ่าน้องก็ยังคอเนาะตัวต้องคอแหละเพื่อจะไปแย่งอะโดดดูล่ะ แซ่บผักเนาะ เจอของมากเลยกิน เบิดโชงานน้องไม่ได้กินเป็นไร มึงทองหน่อยๆ เออเบิ่งทองกัน <laughs> ทองน้องบ่ ทองน้องกินแต่นุ่มทองน้องนะ หืม เอาไปแล้วมันมืดได้ลูกเอ้ย ลาดดมหัวแตกได้ ตาตัวเอื้อนนะ เอาเก็บเก็บ ใช่ตกกันลูกตกมากินอันนี้อ่ะมันเบิดอันนี้เด้อ อันนี้แม่ อ่ะ แม่มาเด้ ใครมาลูก ปลาชุบอก ชุมาเลย ปลาเมื่อไปไป กินข้าวกินข้าวมาแล้วอ่ะดิ โอเคเถอะเนาะนี่นี่จะได้ปลาลูกไปก่อนแล้ว คลิปหน้าคลิปนี้สบายดีเด้อ <laughs> มาพอสบายดีพอดี
น้ำเลย
มืดคือคือมาในพุ่นอ่ะ